今天不去外面了。
งงไหมคะว่าอาม่าพูดว่าอะไร อีกก็งงเหมือนกันค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า Samsung Galaxy S4 เนี่ยนะคะ มีฟังก์ชัน S translator ที่จะเป็นผู้ช่วยในการแปลภาษาค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดเลือกภาษาที่ต้องการนะคะ แล้วก็กดปุ่ม แล้วก็พูดใส่เสียงลงไปเพียงเท่านี้ มันก็จะช่วยแปลภาษาให้เราได้แล้วล่ะค่ะ
你今天不去外面？
Today I do my homework.
今天我做我的家庭作业。
你是否有很多家庭作业？
Yeah, because I will graduate this year.
呀，因为我今年将毕业。
啊，好了好了。
เห็นไหมล่ะคะว่า S translator เนี่ยสามารถช่วยให้อีกสื่อสารกับอาม่าได้ง่ายมากขนาดไหน เพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถพูดคุยสื่อสารกับคนต่างชาติได้อย่างไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ